สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็จะเป็น deck list ของ เพลมูน จากชุด บี ที ศูนย์ หก นะครับ ก็ deck ซิลเวอร์ธอร์นที่ได้ทำสักทีหลังจากติดหนี้ไว้นานนะครับ อู้ไปเยอะ เพราะว่าตอนเปิดซอง ซี พี อ่ะมาผมได้ตัวเล่นไม่ครบ เพราะงั้นผมก็เลยไม่ได้จัด เพิ่งจะมาจัดเอาตอนนี้นี่แหละ แล้วก็ก่อนหน้านี้คือมัวแต่ไปลองอันอื่นอยู่ด้วย เพราะรู้สึกว่า deck เพลมูนเนี่ยอันนี้เนี่ยแม่งจัดง่ายที่สุด จัดง่ายมากๆเมื่อเทียบกับ deck อื่น แล้วก็น่าจะเห็น deck list อะไรกันไปเยอะแยะมากมายแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออไว้ทำแบบท้ายๆเลยละกันเพอๆทีแรกว่าจะไม่ทำแล้วด้วยซ้ำแต่เออเอาวะไหนๆก็เหลือ deck สุดท้ายของชุด บี ที หก ละ ก็เลยเออทำซะละกันนะครับ ถือว่าเป็น deck ที่เก่งจริงๆนะครับ แล้วก็ จัดง่ายเล่นง่าย เพราะว่า deck deck ซิลเวอร์ธอร์นเนี่ยมันเล่นแค่กับติดชื่อด้วยกันหมดเลย นะครับ พวกเทคเทคอะไรของมานินเล่นติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นกันหมด เพราะงั้นเวลาจัดมาเลยจัดง่ายมากนะครับ เพราะงั้นอะไรที่อยู่ในชุด บี ที ศูนย์ สาม แล้วติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นเนี่ยคุณใส่ใส่มาให้หมดเถอะ อย่างละสามอย่างละสี่เอาว่าไป นะครับ ก็จะเป็นเออลูเคียสี่โดริแอนสี่คือมันยังมีให้เล่นแค่นี้อยู่ นะครับ แล้วก็ใบนี้ ไอ้นี่จะมีแค่ใน บี ที นะครับเชดา บีเทเมอร์เชดาไอ้นี่ก็มีแค่ใน บี ที เหมือนกัน Rising Dragon นะครับ ลิเลียนไอ้นี่ก็ใส่สี่ เพราะว่าติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นทั้งหมดเลยไอ้นี่เป็น Bucking Breathing Dragon ส่วนคนนี้ Conjurer Romy นะครับ พอเป็นใบฟอยล์มันติดดำเนาะไม่เหมือนกับใบปกติ ใบปกติจะชัดกว่า แล้วก็อีรีนา นะครับ สี่ พวกนี้คือติดชื่อซิลเวอร์ธอร์หมดเลยนะครับ ก็เลยแทบจะถูกบังคับให้ใส่ตามนี้มา เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเวลาเล่น deck มันจะ bug เพราะว่าเทคของตัวหลักสองตัวอย่างลูเคียกับโดริแอนเนี่ยขอติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นนะครับ อ่ะอย่างเทคของลูเคียบอกว่า van rear ใน turn คุณ ถ้าคุณเคย call การ์ดจาก soul สองใบหรือมากกว่าจากพลังบวกหมื่น อีกเทคหนึ่งนะครับใช้งานบนช่อง van เท่านั้น counter blast สองทิ้งมือหนึ่งใบ call การ์ดติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นในชื่อการ์ดจาก soul กี่ใบก็ได้ลง rear rear guard แถวหน้าทั้งหมดคุณจะพลังบวก สามพันจนจบ turn เทคนี้ใช้งานใน turn ละครั้งนะครับ เห็นไหมครับไอ้นี่จะ ลูเคียนี่จะบังคับใช้กับ skill เออใช้ติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นเท่านั้นนะครับ ส่วนโดริแอน โดริแอนบอกว่าเมื่อจบ turn คุณนำ rear guard ใบอื่นทั้งหมดคุณเข้าสู่ soul ต่อจำนวนการ์ดที่นำเข้า soul ทุกๆสองใบ คุณจั่วหนึ่งใบ retire unit นี้ที่อยู่บนช่อง rear guard ถ้าเก็บเข้า soul สี่ใบหรือมากกว่านำเกรดสามติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นจาก soul หนึ่งใบเด้งขึ้นมือ นี่ก็เล่นกับติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นเหมือนกัน เห็นไหมฮะ อ่ะแล้วตัวอื่นๆล่ะ ตัวอื่นมันจะไม่ค่อยติดไม่ได้จำเป็นต้องติดชื่อมากนักแต่ว่าถ้าเพื่อจะเล่นให้มันเต็มที่อย่างด้วยเทคของลูเคียเงี้ยมันก็ต้องติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นหมดอยู่ดี นะครับอ่ะดูที่ลีเลียนก่อนละกัน ลีเลียนจะเป็นตัวตีใน deck นี้นะครับเทคบอกว่าเมื่อตี van ถ้าใน soul คุณมีชื่อซิลเวอร์ธอร์นสี่ใบ ไม่อ่านใหม่ดีกว่าเมื่อตี van ถ้าใน soul คุณมีการ์ดติดชื่อซิลเวอร์ธอร์น ชื่อต่างกันสี่ใบ unit นี้จะพลังบวกหมื่นจนจบ battle อีกเทคบอกเมื่อลงสนามจากมือจ่าย counter blast หนึ่งหาซิลเวอร์ธอร์นหนึ่งใบจากกองเข้าสู่ soul แล้วสับกอง นะครับ นี่ก็จะเป็นใบที่เอาไว้ใช้หาโดริแอนหรือว่าลูเคียเข้า soul นี่แหละเพราะว่ามันมันจะเป็นเทคที่โดริแอนกับลูเคียมันจะเป็นเทคที่เล่นด้วยกันนะครับ ลูเคียกด text call โดริแอนลงมาวาง call ลูเคียอีกใบลงมาวางเพื่อเอาพลังบวกหมื่นอย่างนี้แล้วพอจบ turn ก็ใช้ text ของโดริแอนรวบกลับเข้า soul เอาจั่วแล้วเด้งเกรดสามขึ้นมือซึ่งเกรดสามที่เด้ง แล้วแต่เลยว่าคุณจะเด้งโดริแอนขึ้นมือเพื่อเอาไว้ เอ่อเพื่อเอาไว้วางลง rear turn หน้าหรือว่า ride ลง van turn หน้าหรือว่าคุณจะเด้งลูเคียขึ้นมือแล้วเอาลูเคียไป ride turn หน้า ได้หมดนะครับเพราะงั้นตัวนี้ตัวลิเลียนจะเป็นตัวช่วยเอ่อรีดกองแล้วก็จัดของใน soul นะครับคือมันไม่ได้จำเป็นต้องเอาสองตัวนี้เข้าหรอกมันเอาอะไรก็ได้ที่ติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นเข้าได้หมด นะครับก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ Barking Dragon นี่ก็เป็นตัวที่ใช้งานง่าย เอ้ยไม่ใช่ Rising Dragon ไอ้ Barking Dragon นี่มันตัวไหนวะจำชื่อผิด Rising Dragon บอกว่าถ้าคุณ call การ์ดสองใบหรือมากกว่าจาก soul ใน turn นี้ unit นี้จะพลังบวกหมื่น นะฮะนี่ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานง่ายเพราะฉะนั้นแนวตีอย่างน้อยสามตัวจะมีลูเคียมี Rising มีลิเลียนที่บวกตัวละหมื่นได้ นะครับแล้วบวกกับเทคของลูเคียที่เสกออกมาจาก soul แล้วแถวหน้าบวกตัวละ สามพัน แม่งก็บวกเพิ่มไปดิหมื่นห้า หมื่นสอง หมื่นสอง นะครับยังไม่ ไม่ใช่ดิ เออหมื่นหมื่นห้าหมื่นสองหมื่นสองแล้วบวกเทคของตัวเองไปอีกตัวละหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นสองสองหมื่นสอง แค่นี้ก็ตีแรงมากแล้วนะครับ ส่วนใบนี้ใส่มาเพราะติดชื่อเฉยๆนะครับ ซิลเวอร์ทอนบีเทเมอร์เชดา เมื่อลงช่องการ์ดเด้งเข้า soul ถ้าใน soul เอ่อเมื่ออยู่นี้ลงช่องการ์ดเด้งเข้า soul ถ้าใน soul คุณมีซิลเวอร์ทอนในชื่อการ์ดชื่อต่างกันสี่ใบหรือมากกว่า ชี้ unit คุณหนึ่งใบพลังบวกหมื่นห้าจนจบ battle ก็คือจะเป็น shield หมื่นห้าได้นั่นเองแต่จริงๆคือใส่มาเพราะว่ามันชื่อซิลเวอร์ทอนนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับก็เลยใส่แค่สามใบ เท่านั้น อีรีนานี่เป็นตัวทำเกมหลักในช่วงต้นเลยนะครับเทคบอกว่าเมื่อลงสนามจาก เมื่อลงสนามจากมือลงช่อง rear guard ดู top สองนำหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบไว้ใต้กองอีเทคบอกว่าเมื่อถูก ride ทับเปิด top กองสามใบเอาซิลเวอร์ทอน ในชื่อการ์ดจากในนั้นกี่ใบก็ได้เข้าสู่ soul แล้วนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองถ้าเก็บเข้า soul สองใบได้จั่วหนึ่งด้วยเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นตัวทำเกมอีกใบหนึ่ง แล้วก็ใช้ text เอ่อเทคต้องติดชื่อซิลเวอร์ทอนด้วยเห็นไหมฮะ อีกแล้ว ใบนี้นะครับโรมี่ โรมี่บอกว่า tap unit นี้แล้วนำเข้า soul ดู top สามนำซิลเวอร์ธอร์นกี่ใบก็ได้ที่เปิดเจอเข้าสู่ soul เอาที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง ก็เป็นตัวทำ soul เพิ่ม คล้ายๆกับอีรีนาแต่ว่าอันนี้เอ่อใช้บนช่อง rear ต้อง tap ก่อนทีนึงแล้วหมุนเข้า soul ไม่ได้จำเป็นต้อง ride ทับแบบอีรีนา สุดท้ายก็ตัว Breathing Dragon นะครับ เป็นตัวทำ wave เมื่อจบ battle ที่ unit นี้ boost ถ้าใน soul ของคุณมีซิลเวอร์ธอร์นชื่อต่างกันสี่ใบหรือมากกว่า จ่าย counter blast หนึ่งเด้ง rear guard ซิลเวอร์ธอร์นที่ unit นี้ boost เข้าสู่ soul call ซิลเวอร์ธอร์นหนึ่งใบจากใน soul ลง rear guard อ่ะมันก็จะเป็นตัวที่ต่อ boost กับเอ่อถ้าจะให้ดีควรจะต่อ boost กับ Rising ลูเคียหรือลิเลียน เพราะไอ้พวกนี้มันตีหนักสามตัวนี้จะเป็นตัวตีหนักแล้วเด้งเข้า soul มันดึงไอ้ใบเดิมมันเด้งออกกลับออกมาได้ มันก็จะยังตีแรงได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดเจอ trigger ก่อน แล้วคุณเด้งเข้าเด้งออกมาพลังกับ critical ที่คุณอาจจะโยนให้มันจะหายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังไว้นิดนึง แต่คือก็จะใช้ตัวเล่นก็จะใช้แค่นี้ นี่ไม่ดิ ต้องบอกว่าทาง deck อ่ะมันจัดอย่างเงี้ยแหละ ไม่ค่อยมีที่ให้ขยับเท่าไหร่เลย ยกเว้นแต่แบบเออคุณอาจจะใส่อะไรเพิ่มนิดนึงอาจจะมาช่วยเรื่องหงาย dam เพราะว่า deck เนี้ยจุดอ่อนของมันก็คือมันใช้ dam เยอะ แล้วก็ถูกกัก dam ได้ง่าย เพราะว่าอย่างลูเคียที่เป็นตัวทำเกมมันจะต้องใช้สอง dam ใช่ไหมครับ ใช้สอง counter blast ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาให้เราหงายแค่ dam เดียว อาจจะแกล้งตีทีละ dam ไม่ให้เราขยับได้ง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใช้ text ของลิเลียน สัก turn หนึ่งแล้วอีก turn หนึ่งเราอาจจะใช้ text ของ Breathing Dragon อย่างเงี้ยมันจะทำมันจะเดินได้ลำบาก เพราะว่าตัวหัวใจหลักใน deck นี้เลยคือต้องมีอย่างน้อยสอง blast เพื่อเล่น text ของลูเคียนะครับ มันจะยากตรงนั้นนิดนึง เพราะงั้นคุณอาจจะใส่ตัวหงาย dam อะไรมาเพิ่มก็ได้ อย่างเช่นไอปีศาจเกรดสองหรือว่าเออเสือไอสิงโตเกรดสามอ่าอาจจะเปลี่ยนอะไรออกนิดนึงแล้วก็ใส่มาแทนได้นะครับ จริงๆในตรงนี้ normal unit มันจะเหลือที่สองใบผมใส่เป็น พี จี มาเลยนะครับ ก็เป็น พี จี ได้ได้แล้วเปลี่ยนมือได้นะครับ ใส่มาแต่ว่าจริงๆคือตรงนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แหละ คุณจะเปลี่ยนเป็นตัวหงาย dam ก็ได้ เปลี่ยนเป็นเกรดสามหงาย dam ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าตัวอื่นๆใน deck เนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะเอาออกเท่าไหร่ เพราะว่าอยากจะให้มันติดชื่อให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เออตัวเริ่มผมใช้เป็นตัวเริ่มติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็น skill บางใบมันบอกว่าขอชื่อซิลเวอร์ธอร์นชื่อต่างกันสี่ใบนะครับ ถ้ามีตัวเริ่มอยู่ใน soul มันก็จะจัด มันก็จะจัดเด้งจัดเทคได้ง่ายขึ้น มันก็จะมีตัวชื่อต่างกันได้ง่ายขึ้น เพราะว่ายังไงซะส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ใน soul อยู่แล้ว แล้ว deck นี้ก็ไม่ไม่ soul blast ด้วยนะครับ จะมีแต่ดึงดึงออกจาก soul มาเรียงนะครับ ก็เราเวลาเล่นก็กะให้ดีๆว่าเออมันมีชื่อต่างกันสี่ใบอยู่ใน soul แล้วก็เรียกที่เหลือออกมา มันก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะนะครับ trigger นะครับ เออใช้เป็นสีสีแต่ว่า ผมจะใส่ draw แค่สองนะครับ เพราะว่าผมใจผมใส่ draw พี จี ไปแล้ว เอ้ยผมใส่ พี จี ปกติไปแล้วสองอันนี้ผมก็จะใส่ draw พี จี แค่สองแล้วก็จะเอาไปเพิ่มที่ cri กับ front อยากเพิ่มอีกอย่างกับใบเป็น cri ห้า front ห้าแทน นะครับ เพราะว่า deck เนี้ยมือมันหนามากโดยเฉพาะถ้าเกิดมันเริ่มเดิน เริ่มเดิน text ของลูเคียได้ คือเรามีสักสอง dam เนี้ยวนวน text ของลูเคียกับโดริแอร์มือแม่งจะหนามาก เพราะงั้นเรื่องเรื่องป้องกันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากนัก ดังนั้นไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องใส่ draw เยอะก็ได้ แล้วพอดีแบบผมเห็นที่มันเหลือ แล้วตรงเนี้ยผมไม่รู้จะใส่อะไร สองใบเนี่ยผมก็เลยเออใส่เป็น พี จี ไปเลยละกัน แล้วก็เออถอดเพิ่มถอด draw พี จี ออก เอาไปเพิ่มเป็น cri กับ front แทน แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะจัดแบบตามสูตรมาตรฐานคุณก็ใส่ draw พี จี สี่ แค่นี้ก็จบแล้วเหมือนกันแล้วที่เหลือแบบคุณไอ้สองใบเนี้ยคุณก็เปลี่ยนจาก พี จี เป็นอะไรอย่างอื่นไปเป็นตัวหงาย dam หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ นะครับ นี่ผมก็จัดแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมาก โอเค ทีนี้ใช้ของจากชุดไหนมั่ง เอาจริงๆคือ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ บวกกับ trigger ตัว heal ตัว front ที่ติดชื่อซิลเวอร์ธอร์นแล้วก็อ๋อบักกิ้งดากอนนี่เป็นครี คีที่ติดชื่อซิลเวอร์ธอร์น พวกนี้ทั้งหมด มาจากชุดศูนย์สาม ถ้าหมายความว่าคุณซื้อชุดศูนย์สามอ่ะสี่กล่องอ่ะคุณเล่นเกือบได้ละ มันจะขาด ถ้าเกิดคุณจะเล่นตาม list เนี้ยมันจะขาดแค่ตัว draw พี จี เฉยๆนะครับ แล้วก็ front กับ cri ที่มาจากชุดศูนย์สองนะครับ พวกนี้แต่จริงๆไอ้ draw พี จี นี้ก็หาไม่น่ายากนะ ก็จะมีแบบเอ่อ promo หรือว่า My Turn มั้ง ผมไม่แน่ใจหรอกผมว่าแต่ว่าไอ้ ride กรอบเดี๋ยวผมจำไม่ได้ผมได้มาจากไหนอะแต่มันมีอะมันเพิ่ง แจกไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยแหละเออลองหาดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อใครเป็นแฟนเพลมูซื้อครบทุกชุดอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่า deck มันจัดง่ายมากนะครับศูนย์สามเกือบทั้งชุดแล้วที่เหลือคุณไปหา trigger ไปหา draw trigger มาเพิ่มนิดนึงอ่ะแค่นั้นเอง เสร็จแล้วนะครับ ข้อดีของ deck นี้คือมือหนามาก เพราะว่า text ของโดริแอร์มันทำให้คุณได้จั่วเยอะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณวนลูเคีย ขึ้นมือแล้วเอาลูเคีย ride ลงมา turn หน้าคุณจะได้ แล้วคุณใช้ Accel สองคุณก็จะได้จั่วอีกใบนึง เพราะฉะนั้นมือคุณเออใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ text ของลูเคียเนี่ยมาเป็นการเรียก rear guard ลงลงมาจาก soul เพราะฉะนั้นคุณแทบจะไม่เสียมือลง rear guard เลย คุณอาจจะเสียมือลง rear guard แค่ช่วงเอ่อ ride สามใบแรก เท่านั้นเอง นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิด ride สามใบแรกคุณ ride เป็นโดริแอร์เนี่ยสบายเลยนะครับ มือคุณถมโถมลงไปเถอะ เดี๋ยวจบ turn คุณก็ได้มือคืนอยู่ดี แล้วคุณได้เป็นโดริแอร์มาได้ Accel มาได้ Accel ใบหนึ่ง ด้วย นะครับ ถ้าเกิดคุณเล่น Accel สองคุณก็ได้การ์ดคืนขึ้นมือใบหนึ่งอยู่ดี เพราะงั้นมันไม่ต้องห่วงเรื่องมือเลยนะครับ มือมันหนามาก แล้วพลังในการบุกก็ไม่น่าเกลียดด้วย ไม่น่าเกลียดเวลาเราเล่น แต่คนโดนจะรู้สึกว่าน่าเกลียด <laughs> เพราะว่าตัวตีหนักมันเยอะนะครับ อย่างที่เห็นไปทั้งเออลูเคียทั้ง Rising มีลูเคียมี Rising Dragon อ่ะมี Beating Dragon ไว้ปั๊มทำรอบเพิ่มถ้าเกิดเออ Counter Blast มีพออ่ะมีลิเลียมพลังบวกหมื่นได้ Rising Dragon พลังบวกหมื่นได้อย่างนี้แนวตีไม่มีปัญหาอยู่ละ ตีหนัก แล้วก็หลาย wave โดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะมันเป็น deck Accel แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ wave เพิ่มอีกก็ยังมี Beating Dragon เป็นตัวเล่นเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพราะงั้นเรื่องแรงบุกก็ไม่มีปัญหา ข้อเสียอย่างเดียวคือ เอ้ยไม่ไม่ใช่อย่างเดียว ข้อเสียผมว่ามีสองอย่าง อย่างแรกคือใช้ Counter Blast เยอะเพราะว่าลูเคียมันต้องใช้สอง blast เพราะฉะนั้นมีเปอร์เซ็นต์เจอพวกรูมากกัก dam หรือว่าไปเจอนารุคามิแล้วแม่งกัก dam ตลอด อย่างนี้ก็เล่นแทบไม่ออกเหมือนกันนั่นก็จะเล่นลำบาก หรือกับอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องการจังหวะตั้งเกม turn หนึ่ง คือมันไม่ใช่ว่าคุณได้ขึ้นได้สามปุ๊บแล้วคุณจะมือหนาเลย มันต้องการหนึ่ง turn ที่ขึ้นได้สาม แล้วถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นโดรีแอน เพื่อที่จะปั๊มมือ ถ้าเกิดได้สามใบแรกคุณขึ้นเป็นลูเคียเริ่มเล่นยากละ เพราะว่าโซ เพราะว่าถ้าเกิดคุณ ride สามใบแรกคุณขึ้นเป็นลูเคียอ่ะ มันต้องดูที่ soul แล้วว่าคุณปั๊ม soul มาไว้เยอะแค่ไหน มีตัวเล่นใน soul มากแค่ไหน อ่ะถ้าเกิดมีตัวเล่นใน soul พอสมมากพอสมควร คุณอาจจะแค่จบที่ทิ้งมือใบเดียว เพื่อใช้เทคของลูเคียเสกของจากใน soul มา ได้ แต่ว่าสุดท้ายคือถ้าเกิดถ้าเกิดจะเล่นนะมันต้องมีโดริแอนกับลูเคียขึ้นมือทั้งคู่ ถ้าเกิดหายไปใบหนึ่งยากละ อันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนอีกอย่าง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเอ่อ deck list ของซิลเวอร์ธอร์น นะครับ ค่อนข้างเก่งทีเดียว ส่วนตัวนะ เท่าที่ผมเล่นเองแล้วก็เจอมา ผมว่าแม่งเป็น deck ที่เก่งเลยอะ แล้วก็จัดง่ายมากด้วย เพียงแต่ว่าเวลาเล่นต้องนั่งคิดนิดนึงว่าคุณจะเรียกอะไรลงมา คุณจะเดินเกมยังไง นิดนึง แต่ว่ามันไม่ไม่ได้เล่นยากมากนะครับ ลองไปจัดกันดูได้ เล่นง่ายกว่าไนท์แมร์ดอเยอะ <laughs> เอาละครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ